รายการพระไตรปิฎกยามเช้า อี พี ที่ ห้าร้อยสามสิบสอง แล้วนะวันนี้เป็นเรื่องของความลำเอียงเพราะรักไม่เท่ากันนะวันนี้ก็ เดี๋ยวจะเนื้อหาจะเป็นอะไรยังไงนั้นก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้มาฟังกันวันนี้ ก็สำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำยืดเส้นยืดสายนะออกกำลังกายสักเล็กน้อย ให้ร่างกายเราได้กระปรี้กระเปร่าแล้วก็จะได้สดชื่นแล้วก็พร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ใจใสๆใจเย็นๆใจดีๆ นะ แล้วก็ สูดลมหายใจลึกๆนะอัดให้เต็มปอดแล้วก็ผ่อนคลายร่างกายของเราให้ดีแล้วก็อย่าลืมสัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ การให้ธรรมทานนั้นชนะการให้ทั้งปวงอย่าลืมที่จะช่วยกันแชร์ ไปในห้องต่างๆเอาไว้ ให้กับเพื่อนของเราคนที่เรารักคนที่เรารู้จักได้มีโอกาส ฟังธรรมะในยามเช้าวันนี้กันทุกๆคนด้วยนะ เอาล่ะต่อจากนี้ไปเราก็จะได้ ปฏิบัติสมาธินะ ฝึกสติของเราสักประมาณ ยี่สิบห้า นาที จากนั้นก็จะได้ฟังธรรมะกันต่อไป สำหรับท่านใดที่ในยามเช้านี้มีภารกิจ ที่จะต้องทำงานภารกิจหน้าที่อื่นไม่สามารถนั่งสมาธิได้ ยังไงซะก็สามารถ วางใจของเราเป็นกลางๆมีสติอยู่กับงานที่เราทำต่อหน้า แล้วก็ทำสมาธิด้วยการนำความรู้ตัวของเรานั้นเข้าไปอยู่ที่กลางกายแล้วก็ทำงานของเราไป ข้างนอกเคลื่อนไหว แต่ข้างในหยุดนิ่ง เมื่อมาถึงแล้วก็ให้ทุกท่าน หลับตาของเราเบาๆ หลับตาพอสบายๆคล้ายกับ เราจะนอนหลับ เราจะไม่บีบลูกตาไม่กดลูกในตา เราจะทำใจของเราว่างๆปล่อยวาง แล้วก็หยุดใจของเราง่ายๆ สูดลมหายใจของเราให้ลึกสักสี่ห้าครั้ง จากนั้นเราก็ผ่อนคลายร่างกายของเราทุกส่วน เราจะไม่เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งเรื่องราวอื่นใด ให้วางเฉยกับทุกสภาวะอารมณ์ เมื่อเราวางเฉยกับทุกสภาวะอารมณ์ ให้ปล่อยลมหายใจเป็นไปตามปกติธรรมดา แล้วก็สังเกตความสงบนิ่ง ที่อยู่ในภายใน เรามีความสงบนิ่งอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราหลับตาลองสังเกตนิ่งๆ จิตของเรานั้นสงบนิ่งโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามีเรื่องสนใจ มาก อยู่ต่อหน้า ใจของเราจึงซัดสายไปกับเรื่องราวต่างๆ ยิ่งใจออกนอกตัวมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งห่างความสงบมากเท่านั้น บางที เราใจออกนอกตัวแต่ก็คิดว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสงบแต่มันเป็นแค่ความเพลิน ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง ใจของเราต่างหากที่สงบหยุดนิ่ง ที่เราสามารถดึงใจของเรากลับมาอยู่เฉยๆ ทำใจของเราให้ว่างเปล่า ให้บริสุทธิ์ โดยที่เราไม่คิดไม่เกาะไม่เกี่ยวเหนี่ยวรั้ง เรื่องราว ที่อยู่นอกตัว พอเราใจมาอยู่กับเนื้อกับตัว มันก็จะเข้าสู่โหมดของความสงบ และเป็นการพักผ่อนที่แท้จริง แม้ว่าบางทีเราหลับ จริงอยู่จิตอาจจะสงบ ระงับ เหมือนไร้สติ แต่บางทีก็ฝัน ก็เหมือนฟุ้งในขณะหลับ เหมือนกับเราฟุ้งเวลาเรานั่งสมาธิ ฝันก็เหมือนฟุ้งในเวลาหลับนั่นเอง เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าการหลับจะเป็นการพักผ่อน อยู่กับเนื้อกับตัวได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะฝึกจิตของเราให้ย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว โดยการตรวจตราดูลมหายใจเข้า เราก็รู้ หายใจออกเราก็รู้ ย้อนจิตของเรากลับมาอยู่นิ่งๆ ที่กลางกาย คือปลายสุดของลมหายใจไปหยุดอยู่ตรงไหนก็เอาใจไว้ตรงนั้น นำใจของเราหยุด ที่สุดของลม เอาความรู้สึกของเราตามลมหายใจเข้า แล้วก็สังเกตลมหายใจออก ทำอย่างนี้สักพักหนึ่ง จนกระทั่งใจเราคุ้นที่จะย้อนกลับไปอยู่กับเนื้อกับตัว จากนั้นเราก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ เมื่อเราทำใจนิ่งๆย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะนิ่งเฉย อยู่ที่ปลายสุดของลมที่เข้าไปหยุดอยู่ในกลางกาย แล้วเราก็ทำสมาธิ มีสภาวะความสงบนิ่งสังเกต พิจารณาใจของเราอยู่ตรงนั้น ให้ต่อเนื่อง ให้อยู่ในกลางความว่างอุปมาเหมือนกับว่ากายของเรานั้น ว่างเปล่า ปราศจากอวัยวะ ปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น เหมือนตัวเราคือความว่างเปล่า ตัวเราไม่มีตัวตนไม่มีอะไรทั้งสิ้น เป็นแค่โครงร่าง แล้วก็มีใจเป็นแกนกลาง เพราะฉะนั้นวางใจเราให้ว่างเปล่า หยุดนิ่งอยู่กับความว่างให้คุ้น วางใจนิ่งๆ หยุดอยู่กับความว่าง ความไม่มีอะไร อยู่กับความไม่มีอะไร ด้วยการไม่ต้องทำอะไร คือนิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องไปเร่ง ไปบังคับ ไปใช้ความพยายาม ไปใช้กำลังในการคิด ในการสะกดใจให้หยุดให้นิ่ง แต่เราจะใช้อารมณ์ผ่อนคลาย แล้วก็ ความสงบสงบจิตที่ มีอยู่แล้ว เพราะนั้นเราจะสงบใจของเราอยู่ ภายในกาย ที่ว่างเปล่าไม่มีอะไร โดยการไม่ต้องทำอะไรเลย คือนิ่งๆ เฉยๆ ปล่อยวาง ยิ่งใจนิ่งมากเท่าไหร่ จิตของเราก็จะได้ฝึกการ ระงับยับยั้ง มีสติ นิ่งเท่าไหร่ ยิ่งมีสติมากเท่านั้น จิตยิ่งนิ่ง ยิ่งมีสติ เพราะฉะนั้น วางใจของเราให้สบาย เป็นธรรมชาติ เหมือนเรากำลังเหินฟ้าอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ ในกลางอวกาศ ที่เวิ้งว่างว่างเปล่า กายของเราก็เป็นอิสระ ใจของเราก็เป็นอิสระ แล้วก็สัมผัสรู้ถึงความสงบจิต ของเรา ตลอดจนสิ่งรอบตัว ให้ความสงบสื่อสารซึ่งกันและกัน ทั้งภายนอกภายใน รักษาใจเราให้ใส เราค่อยๆรักษาใจของเรานิ่งๆ อย่างสงบ ถ้าเราฟุ้ง ก็ปรือตาลืมตาขึ้นมานิดหน่อย ชั่วครู่ชั่วคราวเราก็ปิดเปลือกตาของเราลงไปใหม่ ฝึกซ้ำๆ สังเกต เส้นทางเดินของใจ ว่าวิธีการไหน ที่เราใช้แล้วจิตสงบนิ่งได้เร็ว มองแล้วก็สังเกตจนกระทั่งเห็นวิธีการ จากนั้นเราก็ทำใจทำความรู้สึกของเราแบบนั้น อย่างนิ่งๆ อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ เมื่อเรานิ่งเราหยุดเราเบาเราสบาย หน้าที่ต่อไปก็คือการประคองจิตประคองใจของเราให้ต่อเนื่อง ให้กายวาจาใจของเราใส สะอาดบริสุทธิ์ ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนใจของเรา ก็ฟุ้งลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ ถ้าใจสงบนิ่งแล้วก็นิ่งเฉย ไม่ให้ใจกระเพื่อม หรือถ้ามีสิ่งอื่นใดมากระทบ เราก็ไม่รู้สึกกระเทือน อยู่ในที่วุ่นวายเราใจเราก็ไม่วอกแวก อยู่ในที่วังเวงก็ไม่ รู้สึก ว้าวุ่น กลายเป็นจิตที่วิเวก ค่อยๆประคองใจนิ่งๆ ถ้าหากว่าใจเราหลุดออกจากกายของเราง่าย อาจจะใช้วิธีการนึกพิจารณากาย อวัยวะในร่างกาย หรือจะนึกเป็นเครื่องหมาย เป็นหยดน้ำค้างใสที่ปลายยอดหญ้า นึกหยดน้ำค้างให้ปรากฏไว้ ในจุดที่เราสงบ ตลอดทั้งร่างกายของเราตรงไหนที่เรารู้สึกสงบ ไม่ว่าจะเป็นกลางกาย ด้านหน้าศีรษะหน้าผาก ตรงไหนไปก่อนก็ได้สำหรับจุดเริ่มต้น นึกหยดน้ำค้างนั้นให้ปรากฏใส อย่างสบาย มันรักษาใจนิ่งๆ ยกใจยกสติของเราอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราไม่ได้นั่งสมาธิเราก็ มีสติอยู่กับภารกิจงาน ที่อยู่ต่อหน้าเรา แล้วก็ทำไปด้วยความสบาย ทำแบบ professional คือทำงานแบบมืออาชีพ ไม่ต้องใช้พลังความคิดมากนัก ใช้กายสัมผัสกับความละมุนละไม ความคุ้นเคย แล้วเราก็มีใจหนึ่ง อยู่กับสติอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับหยดน้ำค้างใสที่เป็นเครื่องหมาย ให้ใจเราหยุดนิ่งก็ได้ เมื่อใจเราหยุดนิ่งดีแล้วต่อจากนี้เราจะได้เริ่มต้นแผ่เมตตา โดยการวางใจ หยุดนิ่งที่กลางกาย แล้วก็ทำความสำนึกลึกๆเป็นความสำนึกความรู้ตัวเบาๆระลึกนึกถึงความเมตตากรุณา แล้วก็นึกอธิษฐานเบาๆนุ่มนวล ก็ขอความเมตตากรุณานี้จงขยายจากตัวของเราไป สู่ผู้คน ตั้งแต่คนที่ใกล้ชิด คนที่อยู่กับเรา ขยายไปถึงคนในครอบครัว เพื่อนพ้องทีมงานบริษัทบริวาร คนที่เราเกี่ยวข้องสัมพันธ์ทุกคน ขอให้ผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นจงมีแต่ความสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย เรานึก ถึงบุญกุศลที่เราได้สั่งสม ที่เราได้ทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา เราก็นึกอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปพร้อมกับเมตตา ไปยังบรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณ เทวดา รุกขเทวา อากาศเทวาทั้งหลาย เมื่อเรานึกทั้งแผ่เมตตาและอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล จนใจเรานิ่งดีแล้ว เราอธิษฐานจิต ให้กายวาจาใจของเรานั้นสะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้ง ให้เรานั้นเจริญเติบโต ด้วยดี มีมงคลชีวิต ได้พบเจอพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ศึกษาธรรมะ ทั้งปริยัติปฏิบัติ และได้บรรลุธรรม ให้มีดวงปัญญาที่สว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในศาสตร์ทั้งปวงทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย ให้ชีวิตนั้น ดำเนินไปด้วย ความสุข ความสงบ ความสมปรารถนา แล้วก็มีปัจจัยสี่ มีทรัพย์สิน มีสมบัติเพียงพอเหมาะสม เพื่อไว้สร้างบุญ ทำกุศล ดูแลตนแล้วก็ครอบครัวบริษัทบริวารทีมงาน ต่างคนต่างอธิษฐานกันไป ตามความตั้งใจแล้วก็ตามกำลังใจของเราที่มี เรารักษาใจเรานิ่งๆเฉย ค่อยๆปรือตาทีละน้อย ทีละน้อย จากนั้นก็ทดลองสังเกต สภาวะใจที่นิ่งๆ แล้วก็ลองหัดอยู่กับความนิ่งนั้นให้นาน อยู่กับความนิ่งนี้ให้ได้สักครู่หนึ่งก่อน ก่อนที่จะค่อยๆเปิดเปลือกตา ลืมตา ช้าๆ แล้วก็สังเกต จิตของเรา ว่าเรายังอยู่กับความหยุดนิ่ง ความเฉยๆ ได้ยาวนานมากขึ้นไหมแม้ว่าเราลืมตาแล้ว จากนั้นก็เตือนใจเตือนตนของเราว่า เราโชคดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เราโชคดีแล้ว ที่ได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำความชื่นใจ ทำความเบิกบานใจ ให้เรารู้ตัวแล้วก็รู้สึก จากนั้นก็เตือนย้ำตัวเองว่าวันนี้เราจะประคับประคองจิตของเรา ด้วยความสบาย ด้วยรอยยิ้ม ด้วยคำพูดที่ดีๆ ที่เป็นสิริมงคลที่จะมอบให้แก่ผู้คน เราจะไม่พูดร้าย ไม่ว่าร้าย ไม่มีคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อโกหกหลอกลวง เราจะพูดแต่คำจริงตรงแท้ ถูกกาลถูกเวลาเหมาะสม แล้วก็เป็นถ้อยคำที่ไพเราะเป็นไปเพื่อประโยชน์ สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มานั่งทำใจใสๆด้วยกันในเช้าวันนี้กันทุกๆคนนะ